เก็บทุกช่วงเวลาที่มีเราไว้ก็เจ็บไปในหัวใจ เก็บไว้ทุกความทรงจำของเรา ท้องฟ้านั้นงดงามเหมือนใช้สีระบาย โลกนี้ยังสดใสใช้เวลาสักนิดเปิดใจไปมองก็จะพบ แม้นึกถึงเมื่อไร ก็จำได้เหมือนไม่นาน คิดและมีแต่ใจวันที่เราร่วมเดินตากฝนเก็บทุกช่วงอารมณ์ที่มีเธอไว้จะนานแสนนานเท่าไร
ถ้าถ้าเราจะเป็นศิลปินอ่ะหมายถึงเราเราในอันนี้ในความรู้สึกเรานะเรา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 ถูกสอนว่าจริงๆแล้วการที่เราเป็นศิลปินเราเราเราต้องเป็นคนที่ ถ้าเทียบถ้าเทียบกับการทำหนังหรือซีรีส์มันคือการที่เราเป็นผู้กำกับตัวเองอะครับเราเราต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราต้องการอะไรแล้วเราจะ วางจัดการทุกๆอย่างยังไงอะผมว่าอันเนี้ยมันมันจะทำให้ทุกๆอย่างที่มันออกมาในเพลงอะมันมีความเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วมันจะสื่อสารความเป็นศิลปินของเราได้ดีที่สุดมั้งครับ
คืองานต่อจากนี้ต่อไปนี้จะจะลุยงานเพลงเป็นหลักเลยใช่ไหม
จริงๆไม่ไม่ ไม่ ไม่อยากกำหนดว่าจะทำเพลงเป็นหลักแต่หมายความว่าเราเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเราทำเพลงเล่นๆเลยอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่มคือคือ ถ้าเรามีงานแสดงที่เรารู้สึกว่าเออเราเราอินกับมันเรา happy แล้วเราอยากจะลงไปทำมันอย่างเต็มที่เราก็ทำ ถ้าแต่ส่วนงานเพลงมันเหมือนกับว่ามันเป็นงานที่ตัวเราเองเราเป็นคนกำหนดแล้วเราเป็นผู้กำกับของตัวเองอะไรเงี้ยเราอยากจะวางไทม์ไลน์ของเรายังไงเราจะทำเพลงยังไงต่อเราก็ทำได้เองแต่หมายถึงการทำงานแสดงมันเหมือนการที่เราต้อง มันเหมือนสองฝั่งครับตัวเราเองอยากทำด้วยแล้วเหมือนกับว่าทางทีมงานหรือผู้กำกับโปรดิวเซอร์เขาต้องอยากได้อยากให้เราไปเล่นด้วยแล้วเราหมายความว่าเราต้องอยากไปเล่นกับเขาด้วยแล้วมันต้องมันต้อง sync กันแล้วมันถึงจะแบบเหมือนเหมาะเจาะได้ทำงานแสดงที่เราอินสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยแต่หมายถึงงานเพลงมันเหมือนเราเราเป็นคน lead อะเราเป็นผู้กำกับแล้วเราก็เป็นนักแสดงเองเราก็ไปเองเราก็เดินทางแล้วเราก็เหมือนกำหนด direction ของเราเองอะไรเงี้ยครับก็จริงๆยังสนุกกับการทำทั้งสองอย่างอยู่ผมว่า มัน มันให้ความสุขกับผมคนละแบบมัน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 เหมือนคนละศาสตร์กันนะครับมันมันมันสนุกคนละแบบแล้วมันก็ท้าทายคนละแบบแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ยัง happy กับการทำทั้งสองอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเร็วๆนี้ยังไม่มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ดู
ก็จริงๆถ้าถ้าตอนนี้ยังยังไม่มีเลยครับยังยังไม่มีหมายความว่ายังยังไม่ได้มีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เหมือนกำลังจะมีอยู่ในไทม์ไลน์ปีปีหน้าหรืออะไรเงี้ยยังไม่มีแต่ว่าก็จริงๆก็ ก็จริงๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วทางพี่ๆผู้จัดการเขาก็คอยช่วยช่วยเราช่วยตัดสินใจรวมถึงพี่ๆผู้ใหญ่ในบริษัทเขาก็คอยช่วยเราตัดสินใจว่าเฮ้ยงานนี้แบบเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยคอยแนะนำเราอยู่ตลอดแล้วก็เหมือนยังเปิดยังสำหรับสำหรับเรื่องของการแสดงอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกช่วงเวลาที่มีเราไว้ก็เจ็บไปในหัวใจ เก็บไว้ทุกความทรงจำของเรา ท้ องฟ้านั้นงดงามเหมือนใช้สีระบาย โลกนี้ยังสดใสใช้เวลา
เป็นเพลงที่ค่อนข้างโรแมนติกเหมือนเป็นเป็นรักหวานๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเล่าถึงเหมือนการที่เราให้คุณค่ากับกับความทรงจำของเราอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าบางทีการที่เราเหมือนเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาบางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเหมือนเป็นเป็น daily basis ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันผ่านไปปุ๊บเราเรานึกย้อนกลับไปหรือว่าเราไปเจออะไรที่มัน เหมือน remind เราไปถึงสิ่งนั้นน่ะเราเราเหมือนกับว่าเราอาจจะให้คุณค่ามันมากกว่าที่ณเวลานั้นเราเจอมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้มันมีความพิเศษยังไงสำหรับตัวบิวกิ้นเอง
ก็จริงๆผมว่ามันมันมัน relate กับผมส่วนหนึ่งที่จริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างอินกับเรื่องของการการที่เราให้คุณค่ากับความทรงจำกับกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอย่างเช่นรูปหรือว่าเช่นเช่นสิ่งของอะไรเงี้ยเวลาเหมือนเราเราเห็นอะไรบางอย่างแล้วเราจะมันจะทำให้เราเหมือนนึกย้อนไปถึงวันที่เรามีประสบการณ์ร่วมกับมันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆผมผมเป็นคนอินกับกับกับเรื่องของความทรงจำแล้วก็ จริงๆเพลงนี้อีกความพิเศษนึงจริงๆเราผมผมมีโอกาสได้ได้ร่วมงานกับทีมทำเพลงที่เหมือนกับว่าเก่งๆอีกทีมนึงอะไรเงี้ยครับก็มีทางพี่ปิ้ว Telex Telex ครับมามา produce ให้แล้วก็มาเป็น arranger บวกกับทำทำนองให้แล้วก็มีพี่โปพี่โปโปเซนุกูลมาเป็นคนเขียนเนื้อให้อะไรเงี้ยครับก็ ก็เหมือนเราเราก็ได้ได้ได้เพิ่มประสบการณ์ของเราด้วยในการที่เราได้ไปทำงานกับคนที่ เก่งๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ สำสำหรับผมมัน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 เหมือนเรา เราเราพัฒนามากกว่าเหมือนจริงๆเราหมายถึงการการในในฐานะของศิลปินเราเรายัง เรายังไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีประสบการณ์เยอะอะไรขนาดนี้ครับการที่เราเหมือนลงลง ลงลงไปทำเพลงกับกับคนที่เขามีประสบการณ์มันเหมือนเราเราก็ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็เหมือนพยายามจะ เหมือนไปเป็นเด็กฝึกงานของพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองลอง แต่ว่าพี่ๆเขาก็ให้เราช่วยเหมือนแชร์ไอเดียให้เราช่วยเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมช่วยร่วมพัฒนาเพลงนี้ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมผมเก็บหมดเลยอะไรเงี้ยอย่าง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 โทรศัพท์ผมอะไรเงี้ยรูปรูปรูปก็คือจะมีตั้งแต่ ตั้งแต่ผมมีโทรศัพท์เครื่องแรกตั้งแต่ป หกอะไรเงี้ยก็คือจะจะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่เก็บรูปลงไปในคอมเลยคือมันต้องอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยครับคือ เอ่อจะย้ายโทรศัพท์ย้ายอะไรก็ก็ก็จะต้องย้ายรูปตามมาย้ายอะไรตามมาหรือแม้กระทั่งพวกของอะไรเงี้ยเวลาเวลาไปเที่ยวหรือเวลาเราเหมือนมีประสบการณ์ที่ดีไปเข้าค่ายหรือไปเจอเพื่อนดีแล้วเราเหมือนกับว่าจะต้องจบจากโรงเรียนมปลายอะไรเงี้ยก็จะมีการ อะไรอ่ะเหมือนเราเราเราให้ของกันเราเราเขียนเราเขียนเราเขียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แชร์
เออเขียนมาให้กันหรือว่าเซ็นเสื้อแล้วเขียนมาให้กันอะไรเงี้ยผมว่าคือของพวกนี้มันมันมันผมว่า พอพอเราพอเราไปมองย้อนดูอ่ะมันโหน้ำตาจะไหลนะมันแบบมันเหมือนว่ามันมันมันได้ผ่านมาแล้วแล้วเราเราจะไม่มีโอกาสได้ได้ลงกลับไปเจอมันอีกแล้วอะไรเงี้ยครับเราเราอาจจะเราอาจจะคุ้นคุ้นขึ้นเพราะว่าเพลงเพลงนี้จริงๆมันอย่างที่บอกมันเป็นมีเดียมแล้วมันไม่ได้แบบมีท่าเต้นเยอะเหมือนเหมือนเพลงที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีท่าเต้นมาอีกนะฮะ ก็เป็นเป็น เราเราชินกับมันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วท่าท่าเพลงนี้จะไม่ได้ยากเหมือนเพลงที่แล้วจะเป็นเหมือนว่าเหมือนเรา groove ขยับไปตาม ตามเพลงมากกว่าไม่ได้แบบเหมือนว่าเป็นท่าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นท่าแหละนะนี่ก็ก็เป็นก็ก็รู้สึกว่าชินกับมันมากขึ้นคุ้นมากขึ้นมั้งครับแต่ก็ ก็ยังยังยังต้องพัฒนาอีกอีกเยอะอะไรเงี้ยก็ยังแบบตัวน้อย ก็ก็ก็เขินนะก็เขินคือเนี่ยพอพี่พูดผมก็เขินเลยเนี่ย <laughs> คือก็ ก็เขินไหมจริงๆผมว่า พี่ๆที่ที่ฝั่งนาดาวมิวสิกเขาก็ส่งส่งเราไปเรียนเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือน ได้ได้มีโอกาสได้ซ้อมก่อนคือคือผมว่าเวลาเราเขินจริงๆเวลาสมมติแบบเฮ้ยเต้นเต้นเต้นอะไรเงี้ยเหมือนส่งส่งมาให้เราเต้นทันทีเราจะแบบเฮ้ยเฮ้ยทำทำยังไงดีเพราะเหมือนเราเราไม่มี basic เราทำไม่ได้แต่ว่าพอพอเรามีโอกาสได้ซ้อมไปก่อนได้มีคนมาช่วย choreograph ให้ผมว่ามันก็ ก็พอพอตอนนี้ก็พอทำได้อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เก่ง
เต้นได้แล้ว
โอ้ยังไม่ได้ไม่ได้ คือคือที่เขาให้เต้นคือเขาบอกท่าเรามาก่อนนะให้เราไปซ้อมมาก่อนอะไรเงี้ย
เอ็ม วี บ้าง
คอยสอนคนที่แบบ แฟนๆที่เขาอยากเต้นเหมือนเราไงเออ
ก็ ก็เต้นเต้นได้เฉพาะเท่าเท่าที่ใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยครับ
กลัวไหมว่าเพลงต่อไปมันจะมากขึ้น
ก็มันผมว่ามันมันอาจจะขึ้นอยู่กับเพลงด้วยครับอาจจะอาจอาจจริงๆจริงๆเรื่องเรื่องของ dynamic เพลงตอนนี้มันเป็นเร็วเป็น medium อะไรเงี้ยยังยังจริงๆก็ยังมีการปรึกษากับทางพี่ๆอยู่ว่าเฮ้ยเพลงต่อไปจะกลับมาทำเพลงช้าไหมหรือว่าจะ go ต่อเป็นเพลงเร็วหรือว่าจะเป็น medium แต่ว่าจะเป็น medium ทรงไหนอะไรเงี้ยก็ คิดคิดว่าจริงๆอยากอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งเก่งขึ้นตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะต้องดูเพลงด้วยว่าเราแบบจะเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับทำไมถึงเป็นดอกไฮเดรนเยียครับ ทีม art ทีม art <laughs> ผม ไอ้ที่ผมผมไม่รู้กัน คือ ใช่ก็มันอาจจะอาจจะสวยสวยอะไรเงี้ยแต่แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของนี่ไงดอกไม้แห้งผ่านเวลามาก็ยังแบบเอามารอให้ไง
อันนี้คือทีมงานบอก
ครับ <laughs> ช่วงช่วงที่ผ่านมาก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหมายความว่าเพลงดังเพราะว่าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันเหมือนเราก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินเต็มตัวที่เราทำเพลงโดยที่มันมันมันเป็นตัวเราจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเป็นคนที่ลงไป ลงไปเป็นผู้กำกับของเพลงเพลงนี้เองจริงแล้วก็แล้วก็ เราก็ได้ feedback กลับมาที่เรารู้สึกว่าเออเรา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  happy กับมันมากๆที่ที่คนแบบชื่นชอบแล้วก็มันก็ มันก็เหมือนโล่งนะมันมันเหมือนวันวันนั้นเราไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันมัน คนชื่นชอบมันที่มันเป็นมันสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นตัวเราจริงๆหรือเปล่าแต่พอวันนี้เราเราได้ลงมากำกับมันเองจริงๆแล้วเราก็ ทุกคนก็ยังเหมือนเปิดรับแล้วก็ยังยัง happy กับสิ่งที่เราทำอยู่เราก็ก็ดีใจก็โล่งมันเหมือนเราก็ โตขึ้นอีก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  step หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับ happy ด้วย
คำว่าศิลปินเต็มตัวของเราในความคิดของบิวกิ้นคืออะไร
จริงๆผมว่าศิลปินในในเชิงของการทำเพลงเนาะมันคือการที่เรา เรา เรากำหนด เรากำหนดทิศทางเรากำหนด direction ของการที่เราของของความเป็นตัวเองอะครับคือการเป็นศิลปินคือเราเราเราเลือกที่จะวาง positioning ของตัวเองเราเลือกที่จะ สร้าง perception ของคนที่ฟังเพลงเรายังไงอะไรอย่างนี้มั้งเราเราต้องการจะ communicate อะไรเราอยากจะ เป็นยังไงอ่ะเราเราเป็นยังไงเราอยากจะเล่าอะไรอะไรอย่างนี้มั้งเราเราอยากจะทำเพลงยังไงเราอยากจะทำเพลงแนวไหนเราอยากจะเล่าเรื่องอะไรเราอยากจะ ผมว่าทุกๆอย่างเลยอ่ะมันหมายถึงการแต่งตัวไทม์ไลน์ปล่อยเพลงการทำอะไรต่างๆเลือกเครื่องดนตรีผมว่าทุกอย่างมันคือการที่เล่าความเป็นศิลปินของตัวเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าทุกวันนี้ก็สบายใจที่ทุกคนโฟกัสที่เพลงมากกว่าโฟกัสที่ความเป็นบิวกิ้น
ก็ใช่ครับ
ใช่ไหม
happy happy ครับผม
ถ้างั้นวันนี้ให้เราพูดบอกว่าเราเป็นศิลปิน กี่เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้พอเราทำทุกอย่าง
ผมว่าจริงๆหมายหมายถึงว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งถึงขนาดที่ว่าเราเราเป็นเราเป็นศิลปินที่จะสามารถ produce เพลงตัวเองได้เหมือนว่า สามารถมีภาพในหัวของของเพลงตัวเองชัดขนาดนั้นเลยผมว่ามันมีหลายส่วนนะคนคนที่เหมือนกับว่าเขาเข้ามาคุกคามเราบางคนเขาอาจจะมีเจตนาดีแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่าลืมลืมนึกถึงถึง ถึงเรื่องของการคุกคามอะไรตรงนี้ไปแต่หมายความว่าจริงๆแล้วข้างในผมผมว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่คนที่เขามีเจตนาดีอะไรเงี้ยเราก็อาจเหมือนว่าอาจจะต้อง ปรับจูนกันมากกว่ากับกับให้ปรึกษากับทางพี่ๆว่าเราจะเหมือนว่าเออเราจะ communicate ไปหาเขายังไงดีว่าเฮ้ยเออทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะแต่ว่าเราเข้าใจแล้วเราก็ขอบคุณที่เขาเหมือนมีเจตนาดีกับเราอะไรเงี้ยกับอีกส่วนหนึ่งที่จริงๆแล้วเขาก็ พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเขาก็ เจตนาไม่ดีแหละคือเหมือนกับว่าอาจจะเราเอาเอาเอาความเป็นส่วนตัวของเราหรือเอาอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าไปไปแสวงหาผลกำไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทางทางทางบริษัทนาดาวมิวสิกนาดาวบางกอกอะไรเงี้ยครับเขาก็มีการ เหมือนกับว่าคอยสกรีนเรื่องพวกนี้ให้ผมอยู่แล้วจริงๆผมมันจะเป็นคนที่ ผมไม่เล่น Twitter ไงผมก็จะไม่รู้เรื่องราวว่าเฮ้ยสมมติมีคนมาขายตั๋วเครื่องบินอะไรผมก็ไม่รู้ไงเหมือนพี่ๆเขาก็จะคอยดูแลเราอยู่แล้วคอยแบบบอกเราเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน flight อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเราแล้วแล้วเหมือนเขาก็จะคอยคอยเหมือน เหมือนดูแลดูแลเราตลอดอยู่แล้วก็อาจจะมีการ ดำเนินคดีบ้างกับกับการที่เหมือนกับว่าที่ที่เขามาคุกคามเราโดยที่เขามีเจตนาที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น
ผมว่า ผมว่าพูดพูดตรงๆมันมันมันก็สำสำหรับสำหรับสำหรับคนที่เขามีเจตนาไม่ดีนะผมว่ามันก็มันก็นิดนึงแหละหมายถึงในมุมที่ว่ามันอาจจะทำให้เรา อ่าต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะเราหมายถึงว่าพอพอเขาเจตนาไม่ดีเราเราเราไม่รู้ว่าเขาเขาจะไปเอาเอาข้อมูลหรือความเป็นส่วนตัวของเราไปทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงคนที่เขาเจตนาดีแล้วเหมือนกับว่าถ้าถ้าพูดในมุมที่ว่าเอ้ยความเป็นส่วนตัวเราน้อยลงแล้วแล้วคนที่เขาชื่นชอบเราแล้วเข้ามาหาเรารู้จักเราผมว่าเรื่องนี้มันมันมัน มันไม่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเราเรายากขึ้นหรอกมันเหมือนเราเรารู้สึกว่าเราดีใจมากกว่าที่เฮ้ยมีคนแบบเออเจอเราแล้วจำเราได้หรือว่าให้คุณค่ากับงานที่เราทำเลยเลยเหมือนกับว่าเห็นตัวเราแล้วไปรีมายถึงสิ่งนั้นเราก็ happy มากกว่าอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าเขาไม่ได้แบบเหมือนกับว่ามามาล้ำเส้นหรือว่ามามาเหมือนกับว่าคุกคามสิทธิ์ของเราอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เจออยู่ไหมคะมีอยู่บ้างไหมคะ
ก็จริงๆช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ออกจากบ้านด้วยอะไรเงี้ย อยู่บ้านผมก็เรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้ประชุมก็ประชุมซูม ก็ ไม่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 ค่อยผมว่าจริงๆแล้วตั้งแต่มี มีเนี่ยครับ work from home อะไรเนี่ยมันแบบเราก็สงบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทุกๆคนแหละก็ ทุกคนก็อยู่บ้านกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ขอถ้าสมมติ ตอนที่เรารับรู้อะว่ามีคนที่ที่ขอใช้คำนี้นะว่าหาผลประโยชน์จากเราความรู้สึกเรารู้สึกยังไง
เราก็ เราก็รู้สึกไม่ดีแหละคือเราก็เรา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 ก็ พูดตรงๆเราก็คงเซ็งแหละมันเหมือนมันเหมือนสิ่งสิ่งนี้มันมันเป็นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามีคนไปแสวงหาผลกำไรของ กับสิ่งนี้ของเราบางบางทีมันเหมือนแบบ เราก็เซ็งอ่ะ <laughs> บางทีเราก็แบบเฮ้ย แบบ เออทำไมทำไมถึงแบบมามาเหมือน มามีมีเจตนาแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ซึ่งคนที่เขาไปหาผลกำไรนี่คือคนที่เขา ชอบชื่นชอบเราด้วย
ก็จริงๆผมว่า
ก็คือคนที่เรามั่นใจเข้าไปหมายถึงว่าเรา
หมายถึงความหมายที่หมายถึงว่าคนที่เขาไปหาผลประโยชน์จากเราเขาออกไปเอาผลประโยชน์จากคนที่เขาชอบชื่นชอบเรา
อ๋อเออใช่ผมผมว่าผมว่าผมว่ามันพูดว่าไงอ่ะ
เป็นแฟนคลับด้วย
มันมันก็ มันก็ไม่ดีอ่ะผมว่ามันมันคือการมันคือการคุกคามแบบอย่างอย่างถ้าถ้าอย่างที่บอกมันคือมันเหมือนมันเหมือนสองทางเลยเนาะมันเหมือนว่ามันมันมันหากินกับคนที่เขาแบบ มีเจตนาที่ดีอะครับแล้วก็มาเหมือนกับว่า มาหามามาเบียดเบียนเราเพื่อที่จะไปหากินกับคนที่มีเจตนาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ไม่ควรอ่ะแล้วก็แล้วก็มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในสังคมเราก็ควรจะเหมือนเคารพสิทธิ์กันและกันแล้วก็ให้เกียรติกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ